สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาซ่อมพัดลมนะพัดลมปัญหาของพัดลมนี่ที่จะเกิดปัญหาได้บ่อยๆก็คืออาการนี้ อันนี้เปิดเบอร์สามนะ กว่าจะหมุนได้ กว่าจะหมุนได้ แล้วก็หมุนได้เต็มที่เพียงแค่นี้เร็วสุดแล้ว นะอันนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นอันนี้เต็มที่แล้วนะเบอร์สามนะอันนี้เบอร์สอง เนี่ยมันได้แค่นี้อันนี้เบอร์หนึ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยเนี่ยเบอร์หนึ่ง เนี่ยเบอร์หนึ่งไม่มีกำลังหมุนเลย นะอ่าตรงนี้เดี๋ยวเรามา อ่าดูวิธีการแก้ไขปัญหากันอันนี้มันไม่ใช่อาการของ อ่ามอเตอร์ฝืดแต่มันเป็นอาการของ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไอ ซี หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอตัวเนี้ย นะอ่าเวลาที่เราไปซื้อมาเราก็ต้องอ่านค่า อ่าตัวเลขให้เหมือนกันด้วยนะอ่าทีนี้ไอ ไอเจ้าตัวเนี้ย นะบางรุ่นบางรุ่นอ่าตากล้องดูซูมมาตรงนี้อ่าบางรุ่นบางรุ่นมันอยู่ตรงข้างในนี้ บางรุ่นอยู่ข้างในตรงนี้มันจะขันยึดติดไว้ข้างในตรงนี้นะอ่าเวลาถอดก็ตรงนี้บางบางรุ่นก็ดึงออกเลยบางรุ่นก็ต้องขันน็อตนะไอ้ตะขอดึงล็อกเนี่ย นะบางรุ่นก็ต้องขันน็อตบางรุ่นก็ต้องอ่าดึงขึ้นเลยแล้วก็จะมีน็อตด้านหลังด้านหลังหนึ่งตัว นะอ่าทีนี้ ในรุ่นนี้ในรุ่นนี้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย รุ่นนี้มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กอ่าแล้วก็ทำการถอดอ่าตากล้องเห็นไหมซูมมาหน่อยอ่า ทีนี้มันจะอยู่ข้างในตรงนี้ แต่เราก็สั่งเข้ามาเราก็ไม่รู้นะว่าค่าโอห์มค่าอะไรมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะเราไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์แต่เราก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะ ตรงนี้ ถอดเลย รุ่นนี้อยู่ข้างล่างครับ ไอวีหรือเปล่านี่ยี่ห้อนี้ อ่ามันก็เสียได้ตามอายุมันนั่นแหละนะ ทำการถอดแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้คลิปไม่ตัดเลยไม่ตัดเลย เนี่ยอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่า เฮ้ยทำไมมันหลายขั้วจังวะ งั้นแบบนี้บ่ อ่า ดูค่าก่อนก็เขียนไว้เท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อย ซี ซี เอ ห้าสิบโอเคเท่ากันอ่า สี่ร้อย ซี ซี เอ อ่าห้าสิบเท่ากันเลย นี่เอาของเก่าออก เก่าออกก่อน ตรงนี้ สายก็ใส่ตามนี้ตัวเลขก็แงนอยู่แบบนี้ก็ใส่ตามเดิมเนี่ย จุดนี้เหมือนเดิม ตากล้องเห็นไหม
เห็น
อ่าเนี่ย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตทำการตัดต่อแป๊บหนึ่งสต็อปภาพไว้ก่อน อ่ะนะครับหลังจากที่เรานะครับใส่ตัวใหม่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวใหม่นะซูมมาดูก่อนแต่กล้องเห็นไหมอันนี้ตัวใหม่นะ อ่าอันนี้ตัวใหม่
นี่เทียบเทียบเทียบกัน
อ่าอันนี้ตัวเก่าอันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวเก่าเห็นไหมมีร่องรอยการตัดสายไฟออกนะครับ อ่าเห็นไหม ทีนี้เวลาเราไปซื้อเนี่ยมันก็จะมีค่าที่เขียนระบุไว้นะครับเราต้องเอาค่าเดิมให้มันได้นะครับเอาค่าเดิมให้มันได้ให้มันตรงสเปคก่อนนะครับค่อยสั่งซื้อนะอันนี้เปลี่ยนแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาเทสให้ดูนะครับว่ามันจะจวดจ้าดขึ้นมาไหมนะ นี่เบอร์สามนะ โน่น อย่างแรงเลยครับทีนี้ นี่นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับรอบนี้แรงแล้วเร็วแล้วเห็นไหม ความแตกต่างอันนี้เบอร์หนึ่งนะอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อ่าเบอร์หนึ่งมันหมุนแต่ก่อนเบอร์หนึ่งมันไม่หมุนนะครับตอนนี้เบอร์หนึ่งมันหมุนแล้ว นะครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับแรงขึ้นมาแล้ว อ่านี่เบอร์สอง เบอร์สองครับ แรงขึ้นมาแล้ว เบอร์สาม อ่าก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอบัตรกี จบงานก่อนนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ